ใส่ลงไปเลย เอาก็ ใส่ลงไปเลยคือหน่อยใช่ล่ะ
ข้าวคั่วไปเลย
ใส่จัก2ช้อนเลย บีบใส่ก่อนพี่น้อง มีน้ำไหลอยู่ตัวละ
ง่ายอะไรเนาะหน้าฝนมันน้ำแรงได้หน้าฝนได้นี่
เอ้ย เด้
ฝนตกเนาะ
พูดอะ หน่วยบ่งามแต่ว่าน้ำไหลอยู่เว้ย โคเล่โคเล่โคเล่ น่ากินบ่บัดนี้น่ะ
ครับครับครับซุ่มครับซุ่ม
เออเอ้ย
พูดอะพูดอะ
พูดอะ
ไม่ที่แข้งไปทางฝนเนาะ
มือถนัดทั้งนั้นเด้
แข้งไปทางทำผสมนั่นไหมเนาะ
นั่น เอ้ย นั่น
ซิม ครับไหน
สวัสดีค่ะยายรวยพาจวดช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเบียร์นูก้อยหนังหมูพี่น้องนั่น
นี่ก้อยเด้อมันย่ำ
เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปมาเบิ่งขั้นตอนแรก
ก้อยเด้อครับมันย่ำเด้อ
เฮาก็ลวกซะก่อนเนาะ
ลวกจังหน่อยลวกครับบาดนี่
ลวกซะก่อนพี่น้อง เอ้ย
ลวกน้ำฮ้อน
ลวกกันฮ้อนซะก่อน
จะมาทำการปรุงกล้อย
บัดนี้เฮาก็ไปเอาอันนั่นมาใส่บัดนี้ ตะกร้า
เดือดแล้วสุกแล้วพุ่น
สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง
เบิ่งหม้อเบิ่งหม้อพุ่น
เดือดพลุกๆเลย ข้าวควาเขาก็ต้มมาแล้วล่ะวะ
เนาะ ต้มสุกมาแล้วล่ะเอามาอุ่นอีก
เฮาก็มาลวกอีก ปิดไฟบัดนี้เอาไปเทใส่
กรองน้ำออก
น้ำออก ปรุงก่อนพี่น้องอันนี้เฮาก็ปาดหากผักไปล้างซะก่อน
ต้นหอมผักซี่ครับ ต้นหอมผักซี่แล้วก็หอมเปรย์
หอมเปรย์แต่ใบสะระแหน่บ่มี
มีกับใส่ครับ
บ่ได้บ่มีก็บ่ใส่มันบ่ได้ซื้อมาถิ่มมันซื้อมาเก็บโดนบ่ได้ซุมนั้น
เรื่องอะไรแหนมเปื่อยไว้
มันเปื่อยไว้ เฮาก็ปาดหากแล้วเฮาก็เอาไปล้างก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ทำการล้างให้สะอาดแล้ว
เตรียมซอยใบมะกรูดครับ โอ้ฝนตกแดดออกครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ฝนตกแล้วก็แดดออกครับนกกระจอกเลยสิเข้าห้างเบิด
ว้ายมันก็ย้านฝนคือกันเนาะ เฮาก็โคเล่โคเล่พี่น้องให้มันเข้าเพราะว่ามันกำลังร้อนๆเด้
ครับ
ใบบักหูดมันก็สิได้ออกกลิ่นเด้พี่น้อง
ให้มันลวกใบมะกรูดจักหน่อย
โคเล่โคเล่ลงไป
ใส่ก้อนหมูเลยครับ เฮ็ดเหมือนก้อยเนื้อก้อยหมูทุกอย่างเหมือนกันแหละครับ
ใส่พริก 2ช้อน
พริก ใส่ชอบเผ็ดก็ใส่50ช้อนไปเลยครับ
มักเผ็ดแล้วก็โคเล่โคเล่อีกพี่น้อง
แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเผ็ด
นั่น นั่น ให้มันเย็นเฮาจังค่อย <coughs> ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับหอมใส่ตอนเย็นครับ
<coughs> หอมแดงใส่ก่อนเว้ย
บ่แม่นตอนเย็นมื้อแลงนี่ครับหมายถึงอันนี้มันเย็น
<laughs> ตอนเย็นมื้อแลงกะ
<laughs> โอ้ย ตอนเย็นสิได้กินง่ายบ่สิว่า
ว้าย
ว่ามันเย็นแนวนั้นหมายถึงหมูมันเย็น
ตอนเย็นก็คือตอนให้มันเซาเย็นเซาฮ้อน
บ่แม่นรอใส่ผักตอนเย็นแนวนั้น แต่เราส่งว่ามื้อแลงกูสิมาเบิ่งใหม่ดอก
<laughs>
<laughs>
มื้อแลงมีแต่ถามม่วนแหละพี่น้องเอ้ย ป้าบป้าบป้าบนั่นแหละ
ใส่เลยครับหอมแดง
ใส่เข้าไปเลย ปอกไว้ล้างใส่ตู้เย็นไว้
พร้อมใส่พร้อมกินเลยครับ
เก็บ กินเป็นเดือนพี่น้องกับบ่เบิดง่ายใส่ลงไปเลยบ่ต้องรอรี่ แนวใดก็ได้ บ่ต้องรอช้าแล้ว ใส่ลงไปเลย มีดอันนี้มันคมต้องระวังมีดใหม่ มีดซุมนั้นมันบ่ค่อยคมมันก็ บ่ค่อยย้านเนาะบ่เข้า แล้วก็ ใส่ลงไปเลยคือหน่อยเท่าล่ะ
บ่เบิดนั้นพอดี หมูบักหลาย
หมูบักหลาย มันสิบ่สมดุลกันนะ
เขาเฮ็ดขายแห้งใส่หลายก็หมูดอก
โอ้ยเขาเน้นหอมเนาะหอมมันถือกับหมูเนาะเอ้ามีหอมใบบักหูด
ห อมแขกหอมหมู
หอมแขกหัวใหญ่อันนี้ก็มีหอมแขกแต่ว่าหอมนี่มันปลูก
ใส่เบิดหัวบ่ได้มันหอมแขกต่อการลาบหนึ่งครั้ง
แต่ว่าแม่ปอกไว้ย่านมันเน่ามันโดนหอมแขกก็มี
เอา
บัดนี้เราก็ใส่เครื่องลงไปเลยพี่น้อง
เครื่องปรุงครับบัดนี้
เครื่องปรุงลงไปเลย
ข้าวคั่วบัดนี้
ใส่จัก2ช้อนเลย
ข้าวคั่ว
2ช้อนโต๊ะพี่น้อง
ใส่หลายบ่เป็นหยังข้าวคั่ว
มันหอม
หอมแซ่บ ตอนซีมเราค่อยเติม
บัดนี้เราก็ แป้งนัวขาดบ่ได้พี่น้อง
ผงชูรสครับ นี่กะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอาเลย
กะเอาบ่มีช้อนตวงดอก นี่เราก็ใส่ลงไปโลด
น้ำปลาครับ
บ่ใส่ปลาแดกเด้ออันก้อย
ก้อยบ่ใส่ปลาแดกได้ครับ ก้อยห้ามใส่ปลาแดก
มันบ่แม่นลาบเด้บ่แม่นป่นเด้ บัดนี้บักนาวเราก็บ่อึดเก็บมาแต่บ้าน
น้ำมาจากหนองบัวลำพูครับ
ญาติเมื่อบ้านญาติก็เก็บให้หลายโพด
น้าปลูกเองครับ
นาปลูกเองเขาเจ้า สวนเกษตรกรเนาะ ใส่เท่าใดก็บ่ต้องห่วงปาดทิ่มมั่งเอามั่งก็บ่ต้องสนมันบ่ได้ซื้อเด้ ง่าย บ่สนเด้ บีบใส่ก่อนพี่น้อง เออมีน้ำไหลอยู่ตัวละ
ไม่อะไรเนาะหน้าฝนมันน้ำแรงได้หน้าฝนได้นี่
เอ้ย เจ้
เออ ฝนตกเนาะ
พูดอะ หน่วยบ่งามแต่ว่าน้ำไหลอยู่เว้ย
เออ
มันก็บีบเข้าไปอีก
โอ้หอมขนาดมะนาว
เออหอม มะนาวอันนั้นบักนาวเปลือกหนาคล้ายๆกับพันธุ์อัน แต่ว่าหางน้ำหลาย
เราจะเปลือกเบิกนา
เออเปลือกหนาแต่ว่าหางน้ำหลายอยู่
มะนาวเวอร์บ่
บ่บักนาวอันนี้แหละแต่เขาให้ปลูกที่แรกๆนะมัน
บ่ เป็นมะนาวแป้น
เออบักนาวอันเปลือกหนา ฮักอะโคเล่โคเล่ก่อนเนาะพี่น้อง จังค่อยซิมเบิ่งล้างมือก่อน
คนครับโคเละให้เข้ากันครับ
โคเล่โคเล่โคเล่ น่ากินบ่บัดนี้เนี่ย
โอ้ครับครับครับซุ่มครับซุ่ม
เออเอ้ย
โหล่าโหล่า ห้อยที่แข้งไปทางคนเนาะ
ผู้ใด มือถนัดทั้งนั้นเด้
แข้งไปทางธรรมส้มนั่นไหมเนาะ
เออนั่น เอ้ย
เออ
นั่น
ซิม
เออ
ปั๊บเป็นได ตากล้องที่ซิมซอยครับ นี่
ปากยำใบกระท่อมบ่รู้รส ขาด
ขาลำบาก น้อยเดียว
ไปเดี๋ยวเนาะ
เฮ้ยถ้าต้องซิม
บักสม บักสมพ่อละไปบักสม
ซอยกัน พ่อเกินพุ่น
เออเว้ยน้ำไหลเนาะ พอละ
เราต้องซิมซอยกันหลายๆคนครับ มันจะสินัว เอ้ยน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย หอมบักนาวหอมข้าวคั่วหัวหอม
เออ อ่ะซิมอีกบัดนี้
นะ ตากล้อง
ซิมจนอิ่มพุ่น
เป็นคนซีมเป็นกรรมการ
แซ่บเว้ย
พอแล้ว ไป
โอเคเนาะ
โอเคนัว
โอเคไม่ไงสอนเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่เหนียวครับ
กินง่ายยังวะของเจ้าเนี่ย
คอย
สีนี่บ่ค่อยเหนียวดอกนี่สีนี่ต้องสีแดงๆสีต้องเป็นสีแดงๆ
เออคันเป็นสีขาวอ่อนบ่เหนียว นะ
มันบ่มีผักอัน
เรียบร้อยพี่น้อง
บ่มีผักอีหยังก่อนล่ะฮะ สะระแหน่
สะระแหน่เพิ่มความงาม
เออเพื่อความสวยงาม อ่ะ
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเบิ้ง
เบิ่งบัดนี้
ก้อยหนังหมูนี่
แล้วแล้วพี่น้อง ก้อยหนังหมูหนังหมูล้วนๆบัดนี้
อ่ะ จัด
ลาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ บัดนี้ก็ อันเขามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับตะไคร้ให้นำเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมขอให้อยู่ดีมีแห้งจงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อมื้อนี้มื้อวันที่16ขอให้ถึงรางวัลใหญ่ๆเด้อขอให้ปังๆเฮงๆกันทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ
เก็บ
ดีเจโยเจ็บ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 